ถ้าพี่ได้ชิมสักข้อแม้คงหวานคอไปนาน
ต่อยต่อยต่อยตอก หัวงอกจะมาหลอกฟันเด็ก
ลบเลย แม่เอ้ย ย้ายฝั่งย้ายฝั่งเนินไปไหนเนินจะออกไปเนิน
มาหาพ่อยก
โอ้โห
ขอบคุณนะคะ
โอ้นั่นไงเนื้อคู่กันแล้วล่ะทีนี้ อนาคตดีนะสีไฟแดงอ่ะเหมาหมดเลย ขายให้หมดไป เด็กเวร
เอาละมาทางกูแน่
ไปไหนแล้ววะ แม่ เด็กพวกนี้นี่ไว้ใจไม่ได้ปิดโอ้โห โอ้ ตื่น
ทำอะไร
โอ้โห
ทุงก่อน สอยมะขาม
แล้วกระดานมันกระเดิดทำไมไม่บอกแล้วเนี่ย
เอ่อ
โอ้โหท้องไส้ปั่นป่วนมาแล้ว
ไม่รู้จะลุง
โอ้ยจะตะปบเลย ก็คือ
เอ้ยทำอะไรอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปซ่อมเดี๋ยวไปซ่อมไม่เป็นไร
ตกต้นมะขามไหม
เออนี่
เออ
เอางี้